คนขายหรือรถดีคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องตีแค่แรกนะคะ วันนี้น้องตีจะพาคุณลูกค้ามาพบกับ นิสสัน Almera ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวใหม่ของเรานะคะ เดี๋ยวมาชมนะคะ ภายนอกภายในรถนะคะ เป็นไงมั่งสวยไหมคะ ตัวนี้เป็น Almera ตัว วี แอล นะคะ เป็นตัวท็อปของเรานะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ มีโปรโมชั่นอะไรไหม มีสิคะต้อนรับหน้าฝนแบบนี้นะคะ ตัวนี้ใช้เงินดาวน์แค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่งเดือนละ เก้าพันสามร้อย กว่าบาทเอง รีบตัดสินใจนะคะ ถ้าสนใจนะคะ อย่าลืมติดตามเพจนะคะ นิสสันกบินทร์บุรีของเราได้นะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง แปด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ นะคะ มาพบกับน้องคนสวยหรือเซลล์สวยๆอย่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ